เป็นไม้ในร่มนะครับ ตระกูลฟิโลต่างๆ ไม้ฟิโลก็คือชอบนะครับ เดนดรอนก็คือต้นไม้ พืชพวกนี้มักจะอาศัยอยู่ตาม ต้นไม้หรือใต้ต้นไม้นะครับ ต้องการร่มเงา เพราะไม่ต้องการแสงแดดมากนะครับ เป็นไม้ในร่ม มีไม้แปลกๆหลากหลายสวยงามนะครับ อยู่ในโรงเรือนไม้ในร่มนะฮะ อันนี้ก็เป็นประเภทหนึ่งหรือเปล่า ที่เกาะตามต้นไม้นะฮะ มาแล้วก็มาดูอ้าวมาเฟิร์นนะครับเฟิร์น กระเช้าสีดานะฮะมีกลุ่มเฟิร์นอยู่แถวนี้ นะฮะ สวยงามมากครับ มีปาล์มสลับกันนะฮะมีปาล์มมีเฟิร์น แล้วก็นี่นะฮะปลายที่ปลูกง่ายมากที่สุดนะครับเดฟ พาชมนะฮะ นี่นะครับปาล์มจีบสูงมากเลยฮะเคยปลูกนะครับแต่ก็แพ้ไปเพราะว่าไม่มีเวลาดูแลมันก็ตายไปนะครับ ก็กลุ่มพวก สับปะรดนะฮะ สับปะรดสี พี่หมออยากเป็นนักพฤกษศาสตร์อยู่ฮะ ชอบปลูกต้นไม้ พวกสับปะรดสีสวยงาม นี่ฮะพืชพวกนี้ก็จะชอบกาบมะพร้าวนะฮะผมก็ต้องเอากาบมะพร้าวให้เขาอาศัย พืชพวกนี้ไม่ต้องการดินสักเท่าไหร่นะครับเป็นรากอากาศ เฟิร์นเกาะ นี่ฮะดูสิฮะ อันนี้คือแบบว่า ไม่ต้องใช้ดินเลยนะครับปลูกด้วยอากาศเท่านั้นกับน้ำนะฮะ นี่นะครับกลุ่มฟิโลเดนดรอนทั้งหลาย สับปะรดสี ก็สวยงามนะฮะ ก็กลุ่มพวกเฟิร์นนะครับต้องการความชื้น พอสมควรนะฮะ นี่ฮะ